ใช่
ล่าสุดอาจารย์วันชัยสอนสิริก็มีการโพสต์ออกมาเหมือนกันนะฮะ
อ่ะอนิจจังทุกขังอนัตตามาเต็มเลยนะกฎกฎไตรลักษณ์นะ
ครับ
สำหรับเรื่องของหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยแหละค่ะอาจารย์วันชัยเองบอกว่าได้ไปคุยกับพระอาจารย์โชคดีที่วัดไก่เตี้ยท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดไก่เตี้ยที่เขตตลิ่งชันเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็พูดคุยกันถึงเรื่องของหลักพระพุทธศาสนาต่างๆอาจารย์วันชัยบอกว่าหนึ่งปีนับจากนี้เรื่องของการเมืองอาจจะเป็นไปตามหลักกฎไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาหรือว่าความไม่เที่ยงเกิดขึ้นได้เนี่ยแหละค่ะเรื่องนี้อาจารย์วันชัยสอนสิริซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้ระบุข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เนี่ยแหละค่ะระบุว่าเมื่อวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์โชคดีเจ้าอาวาสวัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันก็มีการบอกว่าหัวหน้าพรรคอักษรย่อปอมาทำพิธีก่อนเลือกตั้งที่วัดไก่เตี้ยก็คือคุณปิติพงษ์เต็มเจริญหัวหน้าพรรคเป็นธรรมล่ะค่ะที่กำลังจะเข้าร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลตอนแรกเนี่ยอาจารย์วันชัยเนี่ยก็เนื้อเข้าใจว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณล่ะค่ะ
อ๋อ ครับ
ทางคุณปิติพงษ์เองเป็นสสเขตตลิ่งชันหลายสมัยก็มีการบอกว่ากลับมาผงาดบนเวทีการเมืองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนึกไม่ถึงว่าจะเป็นอิทธิฤทธิ์ของหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชคในขณะที่ปอคนอื่นเนี่ยกำลังจะหายไปจากเวทีอันนี้เป็นมุมมองอาจารย์วันชัยนะ
ครับ
นอกจากนี้ก็มีการบอกว่าพระอาจารย์โชคดีได้ดูจากทางลึกของดวงดาวนับตั้งแต่เป็นต้นไปนับตั้งแต่นี้เนี่ยแหละค่ะก็จะตกอยู่ในสภาวะแห่งกฎไตรลักษณ์สำหรับบ้านเราอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือเรื่องของความไม่แน่นอนเหมือนยืนอยู่ปากเหวพร้อมที่จะเกิดเหตุได้ตลอดเวลาปัญหาพร้อมปะทุทุกเมื่อที่ว่าจะได้กลับก็กลับไม่ได้ที่ได้แล้วก็ได้ไม่นานล่ะค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้บางเรื่องซ้ำซ้อนมากกว่าเรื่องที่เป็นอยู่จะกลายเป็นผีซ้ำด้ำพลอยหรือเปล่าไม่แน่ใจก็คือเกิดเรื่องซ้ำเติมหรือไม่นั่นเองล่ะค่ะ
อา
นอกจากนี้กฎกฎไตรลักษณ์เองเนี่ยทำงานหนักมากในระยะเวลาหนึ่งปีไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องอำนาจเรื่องพรรคการเมืององคาพยพต่างๆในบ้านเมืองอยู่ในกฎแห่งอนุอนิจจังล่ะค่ะที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอเมื่อปรากฏถึงเวลานั้นเนี่ยปรากฏการณ์แห่งสัจธรรมก็จะบังเกิดโดยคำที่ว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดอันนี้ก็ทำให้นึกนึกถึงเรื่องของตำนานองคุลิมานนะ
ครับ
สำหรับการที่ได้พบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าล่ะค่ะ
ครับ
ในที่สุดก็จะเกิดนิพพิทาก็คือความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นล่ะค่ะในช่วงสุดท้ายค่ะอาจารย์บัญชัยระบุว่าผู้ที่อำนาจและผู้แสวงหาอำนาจทั้งผู้ที่จะช่วงชิงอำนาจเนี่ยจะต้องมีธรรมะอย่างมากๆมีทั้งขันติมีทั้งสติต้องยึดมั่นให้ดีล่ะค่ะและหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชคก็จะเป็นหลักชัยให้กับทุกท่านในสถานการณ์นี้ได้ค่ะ